สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Bank DekD พอดแคสต์ซึ่งจะเป็นพอดแคสต์ที่พูดในเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และเรื่องราวดีๆต่างๆที่ Bank DekD อยากเล่าให้ฟัง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ channel Bank DekD วันนี้เรายังอยู่ใน Bank DekD พอดแคสต์เช่นเดิมนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 11 มกราคมของทุกปี เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของประเทศไทย นั่นคือวันอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ของชาติ ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังเรื่องราวน่าสนใจของวันอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ของประเทศไทยกันเลยดีกว่าครับ ป่าไม้เป็นเปรียบเสมือนปอดของโลกที่ช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และสร้างออกซิเจนให้แก่เรา อีกทั้งยังเป็นแหล่งที่รวมความหลากหลายทางชีวภาพ ที่ช่วยสร้างสมดุลทางธรรมชาติ แต่ป่าไม้กลับเป็นสิ่งที่ถูกลุกล้ำและทำลายมากที่สุด เมื่อวันที่ 4 มกราคม 2533 กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีหนังสือขออนุมัติให้วันที่ 14 มกราคมของทุกปี เป็นวันอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ของชาติ เนื่องจากเมื่อวันที่ 14 มกราคม 2532 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงลงพระประมาภิไธยในพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมพรบป่าสงวนแห่งชาติ พ.ศ. 2484 และพระราชทานกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมพรบอุทยานแห่งชาติ พ.ศ. 2504 พระราชกำหนดดังกล่าวได้ให้อำนาจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยความเห็นของคณะรัฐมนตรีมีอำนาจสั่งการให้สัมปทานหวงห้ามทุกชนิด เว้นสัมปทานทำไม้ป่าชายเลนตามพรบป่าไม้ 2484 ทุกสัมปทานสิ้นสุดลงทั้งแปลงได้ อันเนื่องจากอุทกภัยภาคใต้ที่เกิดขึ้นทำให้การทำไม้สัมปทานจำนวนกว่า 276 ป่ายุติลงโดยสิ้นเชิงทำให้ป่าไม้ในป่าสัมปทานไม่ถูกตัดฟัน อีกทั้งพายุโซนร้อนเกได้ก่อความเสียหายอีกด้วย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงห่วงใยในสภาพแวดล้อมของประเทศ ขอให้แก้ไขอย่างจริงจังโดยการเผาให้น้อยลงและปลูกป่าต้นไม้มากขึ้น ดังนั้นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงพิจารณาเห็นว่าภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นส่วนหนึ่งมาจากสาเหตุการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าต้องทำการรณรงค์ต่อเนื่องในระยะยาวเพื่อให้ประชาชนตระหนักและให้ความสำคัญต่อภัยธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นจากการตัดไม้ทำลายป่าคณะรัฐมนตรีได้ลงมติเมื่อวันที่ 9 มกราคม 2533 กำหนดให้ทุกวันที่ 14 มกราคมของทุกปี เป็นวันอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ของชาติของทุกๆปี เพื่อสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนเกี่ยวกับอันตรายที่เกิดขึ้นจากการตัดไม้ทำลายป่า ในวันนี้กรมป่าไม้จะจัดงานวันอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ของชาติขึ้น เพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญ และรำลึกถึงประโยชน์ของป่าไม้ที่มีมากมายนับไม่ถ้วน ทั้งทางตรงและทางอ้อมสำหรับทางตรงนั้น ป่าไม้ได้มอบความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ หรือปัจจัย 4 ได้อย่างครบถ้วน 1. ที่อยู่อาศัย มนุษย์รวมทั้งสัตว์ต่างๆ สามารถใช้ร่มเงาต้นไม้ในการอยู่อาศัยได้ 2. อาหาร มนุษย์และสัตว์สามารถกินต้นไม้ใบหญ้าเป็นอาหารได้ 3. เครื่องนุ่งห่ม มนุษย์สามารถนำใบไม้ไปปกปิดร่างกายในส่วนต่างๆได้ รวมไปถึงการนำส่วนประกอบของต้นไม้มาสร้างเครื่องนุ่งห่มเป็นต้น 4. ยารักษาโรค อย่างเช่น สมุนไพรในการรักษาโรค สิ่งเหล่านี้ก็มาจากต้นไม้ทั้งนั้น ทั้งหมดที่เป็นปัจจัย 4 ที่กล่าวมาข้างต้น ล้วนแล้วแต่สามารถหาได้จากป่าไม้โดยตรง สำหรับประโยชน์ทางอ้อมนั้น ป่าไม้ช่วยสร้างสมดุลธรรมชาติ เช่น ช่วยรักษาน้ำและดิน ป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์นั้น ช่วยลดความรุนแรงของเม็ดฝนที่ตกลงมาสู่ดิน ทำให้หน้าดินไม่ถูกพัดพาไป พร้อมเก็บน้ำให้ป่าชุ่มชื้นตลอดปี มีแหล่งน้ำธรรมชาติหมุนเวียนอยู่เสมอ ช่วยป้องกันอุทกภัย น้ำป่าไหลหลาก เป็นแหล่งของพืชและสัตว์ที่สร้างระบบชีวภาพ เป็นแหล่งหากินของคน ในวันนี้ยังมีการจัดกิจกรรม การจัดนิทรรศการเผยแพร่ความรู้ การบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์ป่าไม้ ในสถานที่ต่างๆ และในภาคเอกชน ยังจัดให้เป็นวันลดละเลิก การบุกรุกแผ้วถางป่า และตัดไม้ทำลายป่า และร่วมมือร่วมใจปลูกต้นไม้ขึ้นมา ทดแทนที่ถูกทำลายไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ และนี่คือเรื่องราวของวันที่ 14 มกราคมของทุกปีของประเทศไทย นั่นคือวันอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ของชาติ ถ้าว่าชอบคลิปลักษณะนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ชวนเพื่อนๆมาฟังเรื่องราวที่น่าสนใจของวันอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ของชาติในวันนี้ด้วยนะครับ แล้ว EP หน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจ อย่าลืมติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้ผมได้สร้างคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคตนะครับ และพบกันใน EP หน้า EP หน้าจะเป็นเรื่องราวอะไร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบ หวังว่าทุกคนจะได้รับรู้เรื่องราวของวันอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ของชาติในวันนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ และพบกันใน EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe Bank DekD Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ Bank DekD ได้สร้างคอนเทนต์ดีๆเหล่านี้อีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบ แล้วพบกันใน EP หน้า EP ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ